ราคาทองบ้านเราก็เลยขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ห้าสิบ บาทค่ะ ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะคุณผู้ชม ทองคำแท่งค่ะ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ขายออก สองหมื่นห้าพัน ถ้วน รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขายออก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ แนวโน้มทองคำสัปดาห์นี้ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แกว่งตัวไปมานะคะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นๆ สัปดาห์นี้เนี่ยจะไปไหนไกลไหมพูดคุยทิศทางของราคาทองคำกับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures นะคะ อยู่ในสายกับคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณโมนายคุณธนวัน
ครับดูแล้วแนวโน้มราคาทองมีโอกาสจะหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย สัปดาห์นี้เลยไหมฮะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ให้กรอบราคาทองคำที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญถึงที่ระดับหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่
อืม
เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงมาเป็นสัปดาห์ที่สามนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ แต่ว่าการที่ราคาทองคำนะคะยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็คาดว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าแนวรับของวันนะคะก็ยังให้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมีโอกาสที่ทาง ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็อาจจะแข็งค่าขึ้นแล้วก็ตรงนี้อาจจะกดดันราคาทองคำได้นะคะเพราะว่าอย่างวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมนโยบายการเงินของทางญี่ปุ่นนะคะ บี โอ เจ ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีการ อัดฉีดเงินเข้ามานะคะของทางญี่ปุ่น ตรงนี้อาจจะทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวแล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่าแนวรับนะคะโอกาสที่จะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก็มีนะคะแต่ว่าก็ยังให้แนวรับด้านล่างที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะคะถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เหรียญก็จะตกประมาณ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะแต่ว่าทางสัปดาห์นี้ก็ยังให้ติดติดตามทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะก็ทางวันพุธก็จะมีตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศรวมถึงวันศุกร์นะคะจะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนตุลาคมนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่อาจจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำได้ค่ะ
ค่ะ ดูสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำก็พยายามที่จะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญแต่ว่าก็ rebound ขึ้นมายืนอยู่เหนือได้ สัปดาห์นี้แนวโน้มก็น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ยังดูว่าราคาทองคำก็ยังสามารถประคองเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะถึงจะหลุดลงไปนะคะก็ยังให้แนวรับที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญค่ะ
ค่ะ ก็แนวโน้มก็น่าจะยังคงไปได้ต่อนะคะสำหรับปีนี้
ใช่ค่ะสำหรับปีนี้ก็การที่ราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือว่าประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็แนวโน้มทั้งปีนะคะ ก็ยังมองขาขึ้นอยู่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งปียังคงมองขาขึ้นอยู่คลาสสิกโกบอกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทยอยรับได้นะคะ
ครับ
ช่วงนี้เห็นทองคำหลุด พันเจ็ดร้อย เหรียญมา ดูว่าน่าจะยังประคองอยู่นะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงสัปดาห์ก่อนหน้านู้นเนี่ยก็หลุดลงไปแล้วก็ rebound ขึ้นมานะเป็นวันต่อวัน เพราะฉะนั้นก็หาจังหวะในการลงทุนให้ดี ใครที่เล่นระหว่างวันก็หากรอบในการเข้าให้ดีด้วยนะคะ